คนเข้ามาในการ วันหนึ่ง 4-5,000 คน ท่าน มั่นใจได้จะแล้วว่าบุมีไข่ติดเชื้อมา ลูกหลานอายุ20 ปี 30 ปี เป็นคนที่มีความแข็งแรง เขาฮับเชื้อมาอาจจะบ่ได้แสดงอาการ แต่เขาสามารถแพร่เชื้อได้ เพราะฉะนั้น มาตรการความปลอดภัยนี่ เขาจะต้องปกป้องทุกชีวิตของหมู่เฮา โดยการป้องกันตัวที่ถูกวิธี สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ใส่หน้ากากมากาด ใส่หน้ากากมาขายของใส่หน้ากากมาพบปะผู้คน ไม่ใช่เรื่องยาก ล้างมือมัน ไม่ใช่เรื่องยาก กินอาหารที่ห้อนซื้อกับข้าวซุกไป เพื่อความอุ่นใจเอาไปอุ่นแห่งข้างไม่ใช่เรื่องยากแต่หมายถึงปกป้องชีวิตเขาเอง ถ้าทุกคนปฏิบัติดี การผ่อนปลนการผ่อนผันทุกระดับ รัฐบาลกล้าที่จะผ่อนผันที่ใด แต่ถ้าคนผ่อนตัวเองลงด้วยการถอดหน้ากากอนามัยออก แล้วว่าล้างมือบ่สนใจว่าวันนี้เขามีเชื้อเป็นศูนย์แล้ว แต่ในโลก นี่ยังมีคนเป็นติดเชื้อกว่า2 ล้านคนที่ค้นพบยังบอกว่าแห่งตือหมู่โห อาจจะขึ้นไปถึง3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน แล้วก็มีคนเสียชีวิตเป็นล้านก็ได้ เพราะฉะนั้นหลายหลายประเทศ บ่มีที่ฝังศพบ่มีหีบศพ หลายหลายประเทศบ่มีเตียงคนไข้ จะต้องใช้เตียงสนามอยู่ลานกลางแจ้ง หลายประเทศเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรือง จนเป็นมหาอำนาจ แต่บ่สามารถหยุดเชื้อนี้ได้ แต่เมืองไทย จังหวัดน่าน วัฒนธรรมความปลอดภัย การเอาใจใส่ของพี่น้องอสม การเอาใจใส่ของพี่น้องอปพล ของเทศกิจ ได้อำนวยความปลอดภัยให้พ่อแม่พี่น้องคือเกิดความปลอดภัย วัน